Ultimate เข้ามากินมะเขือเทศแล้วก็งำงำเออโอ้ มันช่างเผ็ดซะเหลือเกิน ว้าวปิกาจูความฝันของเรา ช่างโหดร้ายมาฟูโอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมหรือแขกจะไปใครจะมาและผ่านมาโดยไม่ได้ตั้งใจไหนๆก็เข้ามากันแล้วเข้ามาฟังปราศัยในเรื่องของการเลือกตั้งแลนด์สไลด์ในปีนี้กันก่อนเลือกตั้งอะไรกันล่ะเลือกจะพรรคนึกถึงพรรคโปเกมอน <laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกมที่รักเราและเรารักเออเราอยู่กันกับเกม Pocket Incoming เอาล่ะในเมื่อทุกคนพร้อมที่จะมาจับโปเกมอนกับผมแล้วก็เราก็ไปลุยกันเลย Let's go โปเกมอนตัวใหม่ที่เราจะมาจับกันในวันนี้เป็นน้องวิสเตนี่ใหม่สำหรับใครไม่รู้แต่สำหรับผมนั้นใหม่มากน้องวิสนี่ Time Limit Legendary Pokemon กับ Flame Change Victory Star ก็วันนี้เราจะมาจับกับภารกิจของ quest น้องตัวนี้กันนะกับโปเกมอนแล้วก็โปเกมอนตัวใหม่อย่าง Genesis นะผมก็ไม่น่าจะใหม่แล้วนะ Victory กับอ่าเป็นสกิล Time Limit Skin นะเป็นของน้องวิตินี่เป็นแบบร่างคอสโมทองสีสวยๆเลยแล้วก็ Time Limit Lucky เนาะก็สามารถมากด Diamond กาชาเพชรกันได้เอามาเปิดตั๋วกาชาเกลือๆอย่างเราๆเนาะ แล้วก็มาดูกับ draw กันนะผมว่าในการกด drawing นั้นเราจะมีอะไรกันมาบ้าง ด้านซ้ายมือจะเป็นน้องวิกเตอร์นี่ระดับ S บวกและด้านขวามือจะเป็น Genesis ระดับ S บวกนะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Time Limit กับเวลาที่สามารถเปิดกาชาของตู้นี้อยู่ที่ สิบสี่ ชั่วโมงเนาะกับ ยี่สิบแปด นาที ก็รีบเข้ามาเปิดกันนะก่อนที่จะหมดเวลาเอาเราเข้าสู่รายชื่อโปเกมอนกับโปเกเด็กกันกับ Total Books Bonus เรามาดูข้อมูลของ detail ของน้องวิตานี่กันว่าจะมีอะไรกันบ้างด้านนี้จะเป็น Next Star แล้วก็ Training Bonus ที่จะมีค่าของ เอส พี Defense บวก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัพถึงค่าดาว Star สี่ดวงเนาะ Precis ของน้องวิตานี่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นธาตุไฟและธาตุดวงตาหรือว่ามายานั่นเองเราเข้ามาดูสกิลแรกของน้องกันก่อนเป็นสกิลธาตุไฟสกิลของ Victory เรียกเม็ดไฟสามตัวเพื่อโจมตีศัตรูตัวเดียวแต่ละตัวสร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี Attack บวก เก้าสิบหก เอส พี Damage แต่ละครั้งที่โจมตีเป้าหมายเพิ่ม เอส พี Attack and ความเร็ว สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สาม ชั้นเป็นเวลา สอง รอบสกิลที่สองธาตุมายาหรือธาตุเพิ่มพลังเมกะวิสตินี่โจมตีเป้าหมายด้านหน้าและด้านหลังของศัตรูสร้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี Attack บวก ส สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี Damage เพิ่มเข้าไปสร้างความเสียหายในการ burn อีก สอง รอบ ในการ burn ไฟ และตัวเองเข้าสู่ Flame Spirit จนจบจนรอบต่อไป เอฟเฟกต์การควบคุมที่โดดเด่น การปล่อยออกมาหลังจาก Flame Spirit สิ้นสุดลงนั้นหรือการถูกขัดจังหวะ Flame Spirit สถานะพิเศษไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ป้องกัน damage แต่สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้ จะถูกขัดจังหวะเมื่อถูกควบคุมโดยไม่สามารถเคลื่อนที่ และให้ เอส พี Defense และ P Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่พันธมิตรแนวหน้า มอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี Attack and P Attack แบบสุ่ม สกิลที่ สาม ธาตุไฟ วิสเตอร์นี่โจมตีศัตรูทั้งหมดเพื่อสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส พี Attack บวก เก้าสิบหก เอส พี Damage และสร้างความเสียหายการเผาเป็นเวลา สอง รอบ การเผานั้น debuff เป้าหมายสูญเสีย เอส พี Attack Damage เท่ากับโบนัสของ เอส พี Attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวิสเตอร์นี่ก่อนเริ่มแต่ละรอบ และสร้าง Flame Armor ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา สอง รอบ มีการสร้างเกราะของ Armor ของพันธมิตรเราด้วยนะเนี่ย เป็นการสร้างของ Flame Armor เอช พี สูงสุด เริ่มต้นเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สอง เท่าสำหรับโปเกมอนประเภทไฟ ก็คือถ้ามีประเภทไฟของเราในกลุ่มจะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แล้วก็ประเภทไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ได้รับจากการโจมตีที่ใช้งานอยู่จะสะท้อนกลับไปยังศัตรูทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ ในการธาตุไฟเนาะ ก็จะมีการสะท้อน damage เมื่อมีการโจมตีมาเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สอง เท่าสำหรับโปเกมอนประเภทไฟเช่นเดียวกัน จะถูกแปลงเพื่อฟื้นฟูหรือหมดอายุคำรามของ damage เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ของวิสเตอร์นี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับโปเกมอนประเภทไฟเมื่อ Flame Armor สิ้นสุดหรือหมดลงโปเกมอนประเภทไฟนี้นะ ข้อมูลที่ สี่ Passive Double Happiness ของน้องวิกตอนี่อยู่ในสนามพันธมิตรประเภทไฟจะไม่ถูกแช่แข็งและ Context และเพิ่มความเสียหายจากการเผาไหม้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และรอบที่แล้วบวกหนึ่ง เมื่อพันธมิตรสร้างเผาอย่างน้อย สาม ชั้น เพิ่มช่องโหว่ประเภทไฟบวกเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรู เมื่อพันธมิตรสร้างการเผาอย่างน้อย สี่ ชั้น ศัตรูจะไม่ได้รับ rate จากโบนัส damage เมื่อพันธมิตรสร้างเผาอย่างน้อย ห้า layer ความเสียหายของ เอส พี Attack ของวิกตอนี่จะเพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับพันธมิตรประเภทไฟแต่ละคนความเสียหายของ เอส พี จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี Attack และของวิกตอนี่ cooldown จำนวน สอง รอบ Passive Skill พี วี พี Attack Bonus เพิ่มความเสียหาย พี วี พี Damage Bonus ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง Passive Skill พี วี พี Damage Reduction หรือการลดความเสียหายใน พี วี พี ของตนเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ Details Bonds ข้อมูลสายสัมพันธ์ระหว่าง Pokemon สายสัมพันธ์ของวิสตินี่จะมีเป็นลิเซรัม เอนเต้ ไฟเออร์ เพิ่มค่า P Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ เอส พี Attack เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่สองของ Beast Easter เพิ่ม เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ Pokemon มาแล็กซ์ ซาลาคอส และเชลปิน สายสัมพันธ์ Pokemon ทีม สาม เพิ่ม P Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ เอส พี Attack เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับจิราชิ เซมิน และแฮปปี้ สายสัมพันธ์ Pokemon ที่สี่ ลดค่า damage ลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับ Pokemon จะมีเป็นมิลส์และยูกิวาราชิ เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงได้เวลากับทุกท่านที่รอคอยและคอยรอเรามาดูกับ preview Pokemon กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ก็มี rate ของ S บวกและ S ตอนนี้ diamond ของผมมีอยู่ทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบสาม เค เราจะมาดูกันว่าผมจะเปิดได้ทั้งหมดกี่ multi กันนะ ตอนนี้กับดอหนึ่งอิงมาเลยกับ Pokemon ตัวแรก ฮิโตโมชิ ธาตุผีไฟ และได้เป็น Legendary มาด้วยนะ สีแดงหนึ่งเม็ด และชาร์จ S บวก ตัวนี้ไม่ต้องทายเลย ฟีฟิจิโอ นั่นไง S ระดับธาตุน้ำแข็ง ได้เป็นชาร์จและ S บวก Legendary สีแดง สอง เม็ด โอ้โห Pokemon เงามืดแบบนี้ต้องเป็นบาคูฟูนแน่นอน <laughs> ไม่ใช่ ดันกลายเป็นเลจิสติน แล้วก็ได้เป็นชาร์จบวก S คอย นั่น นั่นไง คอยธาตุสายฟ้าเหล็ก ได้เป็นชาร์จ S บวก เข้าสู่การเปิดกาชา draw ที่ห้า ได้ออกมาเป็น คิโมริ ธาตุพืช green แล้วได้เป็นชาร์จ S บวก สองกล่อง ไม่รีบเร่งรอช้าออกมาเป็น draw ที่หก กับนิวรา ดราร์ก ธาตุ Devil อ่า ประมาณนั้น draw ที่เจ็ด ได้มาเป็น อีวาร์ค สายหิน draw ที่แปด ออกมากลายเป็นเคซี่ ธาตุมายา Pokemon ที่เข้าทางผมและผมจะจับในตอนนี้ก็เป็นน้องวิสตินี่ทางด้านซ้ายมือเรา เย่เรียบร้อย เอาล่ะในการเปิดสุ่มกาชา แปด ครั้งนี้ ครั้งละ สิบ ใบ รวมแล้วก็ แปดสิบ ใบ ก็ด้วย diamond สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบสาม เค ของผม น้องดิสนีย์นั้นมีค่า speed ยี่สิบแปด ทีเดียวเลยเป็นสาย speed ธาตุไฟ เนาะ มาดูกันว่า สองหมื่นหนึ่งพันหกสิบสาม เค ของผมนั้นจะเหลือเท่าไหร่ เหลือ หนึ่งพันเจ็ด เก้าสิบเก้า จาก สองหมื่นหนึ่งพัน ก็ลดไปราวๆประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อืม ประมาณนี้ ก็เหมือนจะมี skin นะ เราเข้ามาดูว่าน้องจะมี skin อะไรกันมาขายกันบ้าง ก็นี่เลยโอเมก้าเกียร์ วิตินี่ในราคา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ เรามาหาซื้อกันได้ในอีเวนต์เนาะ ก็ถ้าใครอยากได้น้อง หรือว่าได้ skin ก็มาเปิดกัน ถึงตอนนี้ก่อนจะไปผ่านด่านนั้นเรามาอัพค่า Pokemon กันก่อนกับน้องวิสตนี่ ในการต่อสู้ลงด่าน stage เนาะว่าเราจะสามารถได้เรียนรู้ skin ของน้องอะไรกันบ้าง นี่เลยโอ้ถือธงชัยโยโหหิ้ว Thailand Thailand number one นี่ไงล่ะเคว้งธงซะเลย <laughs> เอาล่ะเรามาดูข้อมูลต่างๆกันบ้างนะ ว่า detail มีอะไรกัน ก็มีข้อมูลหลายอย่าง การเพิ่มค่า status นี่เลย skin อุ้ย ชุดคอสโมสีทองอย่างเท่ เหมือนถือโล่ของ Pokemon ตัวนั้นอะชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่อฮิโตทัสกิ อ๋อ ที่เป็นโล่และดาบเนาะ <laughs> จี เอ็ม เขาก็เอามาผสมผสานกับน้องวิสเตอร์นี่ ในการ costume นี้ได้เป็น speed บวก สามเปอร์เซ็นต์ และ crit rate สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราซื้อ costume เนาะก็สามารถเพิ่มค่าได้ มาเรามาลองอัพเลเวลของน้องกันเลย นี่เอาไปเลยเลเวลห้าสิบเอ็ด จัดไปแบบ Full Charge All Activate เข้าไปเป็นระดับสีม่วง นี่เลย Star ยังสามดาวอยู่ เออไม่ใช่สามดาวสี่ สี่ดาว <laughs> เอาล่ะเรามาอัพกับทักษะกันเนาะ Skill Point ก็ Personal แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็ชิป ชิปยังไม่มีเนาะ อืม เอาละเรามาลองลงเริ่มลง stage story กันเลยดีกว่า ระดับไหนดีอะ Hard ดีไหม เอาลอง Hard กันก่อนเนาะ กับ Challenge มาระดับขีด เก้าจุดห้า เอาลงเดี่ยวเลย เอา Pokemon ออกก่อน จิราชิลงมา แน่ร้านร้านเธอยังไม่ลง <laughs> ผมลืม ต้องมี Pokemon หนึ่งตัวในทีมเนาะ <laughs> เอาละเราจะมาลองใส่เดียวกับน้องวิตานี่กันดูนะ ว่าทักษะ skill ของน้องจะเป็นเช่นไรกัน โอ้โหเปิดมาถึงก็ใส่ auto ก่อนเลย <laughs> ผมลืมปิด auto ประทานโทษทีแล้วกัน เอาล่ะ โอ้ยอู้หูไฟแรงอุ้ยสุดยอด นี่ขนาดมีไม่มี Drive Charge นะเนี่ย ไฟยังแรงเลยอุ้ยโดนด้วย skill เข้าไป Attack ลด เอช พี Attack โอ้โหน้องเราไม่ไหวเนาะ กับเลเวลห้าสิบ กับด่าน hard ระดับยากอย่างนี้ เราไปลองลงระดับปกติดูก่อนแล้วกันเนาะ ดูซิว่าเลเวลห้าสิบเอ็ดนี้จะสามารถสู้กับด่าน stage ไหนได้บ้าง เอาเป็นนี่แล้วกันแบบ normal เก้าขีดสิบ สู้กับโฮโอ เรามาลอง Challenge Stage นี้กันก่อน เปิดมาด้วย turn แรก ตัวน้องดิสนีย์นั้นก็มีเป็นโล่ เป็นรูปหัวใจ ฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้ง เป็นรูปไฟเลยนะ มาดูกับทักษะ skill เมจไฟ skill แรกกัน โจมตีปกติเนาะ ไม่มีติดค่าสถานะ debuff อะไร แต่น้องจะมี buff อยู่ นี่เมื่อเขาโจมตีบวก เอช พี ด้วยเนี่ย เหมือนโจมตีแล้วก็เพิ่ม เอช พี ขึ้น เราโจมตีสวนกลับเข้าไป ก็เสียชีวิตกลุ่มเลย สามารถจำกัด อ่า เป็น skill damage เมื่อโจมตี Pokemon เสียชีวิตไป แล้วก็สามารถโจมตีเพิ่มได้อีก มาดูกับ skill ที่สองกัน เป็นท่าค้อนทุบ แล้วก็มีไฟลง อุ้ย เหมือนจะโมโหด้วยเนาะ เรามาดูกับ อ่า Ultimate Skill นะ ว่าจะเกิดอะไรกันขึ้น วิกินอะไรอ่ะ มะเขือเทศเหรอ <laughs> ดูตาน้อง แวว ตูมเป็นหัวใจ I love you ออกมา <laughs> มีติดค่าสนะฐานะ burn ไฟด้วยนะเนี่ย ก็เมื่อมีธาตุไฟกับธาตุไฟมาโดนธาตุไฟก็จะเป็นการติด burn สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ที่เราได้อ่าน skill กันมาเนาะ เขาตีเรามานะ เราก็จะบวก เอช พี ด้วย มาท่าสองด้วยท่าหมัด หุ้ย มีการติดบล็อกติดล็อกด้วยนะ ด้วยโซ่ตรวนสามารถไม่สามารถใช้ทักษะอะไรได้เนี่ย หุ้ย น้องโกรธแล้วอะ โล่หาย ระเบิดด้วยไฟ หุ้ย สุดยอด เฮ้ย ผมว่าใช้ได้เลยเนี่ย วิตานี่เนี่ย ไม่ ไม่มีใน ไอ ดี นี่ ก็ได้มั้ง <laughs> แต่ว่าเคลียร์ด่านไวนะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมลองจะลองกับลงหมู่ดูเนาะ เอากดผิด กด challenge แรก เดี๋ยวเอา Pokemon ลงเนาะ เอาเป็นฮูป้าลงก่อนแล้วกัน เอาไปไว้ battle turn ด้านหลัง แล้วเป็นเกงก้า skill แล้วก็จิราชิแล้วกันนะ เอาล่ะ เราจะมาลองดูกัน ว่าน้องจะให้ buff เพื่อนพันธมิตรอะไรกันได้บ้าง ด้วยการภาพ slow เลยแล้วกันจากคูณสาม เอาแบบช้าๆเลยเนาะ เป็นคูณหนึ่งมา ลองดู ตัวน้องก็ได้โล่เนาะ อุ้ยมีเพิ่มค่าด้วยเนาะ เพิ่ม speed เพิ่ม rate เมื่อมีการโจมตีได้ โจมตีได้จะเพิ่ม rate เมื่อ Pokemon เสียชีวิต สีเหลืองไวมากท่านผู้ชม หลอดสีเหลืองคือหลอด ultimate นะ อืม เมื่อเราโจมตี Pokemon เสีย เราจะได้หลอด ultimate เพิ่ม เฮ้ย ดีนะ ผมว่าระดับด่านนี้ดีเลยอะ่ะ เนี่ยน้องได้ตี น้องได้ต่อยต่อเลยเนี่ย เราไม่ต้องใช้ตัวไหนเลย ใช้น้องตัวเดียวผ่านด่านก็พอแล้วประมาณนี้ <laughs> เข้ามาสู่บท action สู่บทโหดกับบอสรูเกีย โหดไม่โหด วิสตินี่ผมก็อยู่ในโหมด Flame Armor ละกัน กับการโจมตีด้วยจิราชิ และแล้วก็มาถึงกับ skill ultimate เข้ามากินมะเขือเทศแล้วก็งำงำเออเอ้ามันช่างเผ็ดซะเหลือเกิน ว้าว ปิกาจู ความฝันของเราช่างโหดร้ายมาฟูดโอ้โหหัวใจ I love you เราจะได้เป็น Flame Armor กับเพื่อนด้วยเนี่ย เราก็เพิ่ม stat ต่างๆใน buff ของเราเนาะว้าก็เป็นตัวละครหรือว่าโปเกมอนที่น่าจับตามองในตอนนี้กันเลยทีเดียว เอาละท่านผู้ชมเราจะมาพบกันใหม่ในภายภาคคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามช่องผมตอนต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วย เราจะเจริญเติบโตกับช่องนี้น้องๆหนูๆหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน เอาละโชคดี Goodbye.